สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับบทเรียนออนไลน์ ในกิจกรรมสร้างสรรค์หน่วยวันลอยกระทง สายชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม วันนี้พบกับคุณ Kru MM ณัฐนิชาขวาลากันนะคะ วันนี้คุณ Kru MM มีคำคล้องจองกระทงน้อยมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณ Kru MM จะท่องคำคล้องจองให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบนะคะ แล้วรอบที่2เด็กๆอ่านตามคุณ Kru MM นะคะ กระทงน้อยๆลอยตามน้ำใส ตั้งเอาไว้ถวายแม่คงคา กลางเดือน12น้ำนองล้นบ่า พวกเราต่างพากันลอยกระทง รอบนี้เด็กๆอ่านตามคุณ Kru MM นะคะ กระทงน้อยๆลอยตามน้ำใส ตั้งเอาไว้ถวายแม่คงคา กลางเดือน12น้ำนองล้นบ่า พวกเราต่างพากันลอยกระทง เก่งมากค่ะเด็กๆที่ท่องคำคล้องจองตามคุณ Kru MM ได้ กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ คุณ Kru MM ขอเสนอการวาดภาพกระทงแสนสวย เด็กๆคนเก่งของคุณ Kru MM เตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการวาดภาพนะคะ อย่างแรกก็คือ กระดาษ ดินสอ สีไม้ หรือสีเทียนนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ
ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้ว เราไปวาดภาพกระทงแสนสวยกันเลยค่ะ
วาดภาพกระทงแสนสวย คุณ Kru MM จะเริ่มจากฐานของกระทงนะคะ เป็นเส้นตรง ลากลง จะเป็นฐานของกระทงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีขีดตรงกลางด้วย จากนั้นคุณ Kru MM วาดกลีบของกระทงค่ะ โค้งขึ้นแล้วก็โค้งลงนะคะ เป็นกลีบของกระทงค่ะ ขึ้น ลง จากนั้นคุณครูจะวาดด้านในด้วยนะคะ กระทงของคุณครูจะได้สวยๆค่ะ เด็กๆสามารถต่อเติมได้ตามจินตนาการเลยนะคะ จากนั้นคุณครูจะวาดเทียนค่ะ แล้วก็ไฟค่ะเด็กๆ ด้านข้างเราจะมีธูปค่ะ ลากเส้นตรงลงมาขีดขึ้นลงนะคะ เป็นธูปนะคะ ก้านธูปมีทั้งหมด3ก้านนะคะ มีควันลอยขึ้นไปด้วย ด้านข้างนะคะ คุณครูจะวาดกระทงอีก1ใบค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ขึ้น ลง โค้งขึ้น โค้งลง ขึ้น ลง ขึ้นลง เป็นกลีบของกระทงนะคะ แต่กระทงใบนี้คุณครูจะวาดดอกไม้ลงไปด้วยค่ะ กระทงของคุณครูจะได้สวยๆนะคะ ดอกไม้ของคุณครูเสร็จแล้ว มีขีดด้วยค่ะ จากนั้นมีอะไรต่อคะ มีเทียน แล้วก็มีไฟด้วยค่ะ มีธูป 1 2 และ 3 ค่ะ มีก้านธูปด้วยนะคะ มีควันลอยขึ้นไปด้วยค่ะเด็กๆ ฝั่งนี้บ้างค่ะ เป็นกระทงใบน้อย กลีบของกระทงวันนี้มีกลีบเฉียงๆออกมาด้วยนะ ขึ้นลง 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 แบบนี้นะคะ จากนั้นมีอะไรต่อคะ เทียน เก่งมากค่ะ จากเทียนแล้วก็มีไฟ โอ้ ยอดเยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ มีอะไรต่อคะ มีธูปค่ะ มีธูปกี่อันคะ 3 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วกระทงของเรานะคะ มีทั้งหมด 3 ใบด้วยกัน จากนั้นคุณครูจะทำน้ำนะคะ ให้เด็กๆโค้งขึ้นลง หยึกหยักหยึกหยักขึ้นลงนะคะ เป็นคลื่นเลย เพราะว่ากระทงของเราจะลอยอยู่ในแม่น้ำลำคลองนะคะ เราลอยกระทงเพื่อขอขมาพระแม่คงคานะคะ จากนั้นในน้ำเรามีอะไรด้วยนะคะ มีปลา คุณครูวาดปลานะคะ มีครีบมีหาง ด้านบนด้านล่าง มีฟองอากาศด้วยนะ ปลาตัวที่1ค่ะ ต่อไป ปลาตัวที่2 มีตา มีปาก มีครีบด้านบน ด้านล่าง มีฟองน้ำด้วยค่ะ ฟองอากาศให้ปลาหายใจนะ ข้างๆนี้ปลา ตัวที่3ค่ะ ปลาตัวน้อยตัวที่3แล้ว เด็กๆสามารถต่อเติมสัตว์น้ำได้ตามจินตนาการเลยนะคะ เด็กๆอาจจะเติมเต่าก็ได้นะ จระเข้ก็ได้นะ แล้วแต่ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ต่อไปด้านบนค่ะ คุณครูวาดวงกลม เป็นอะไรนะ พระจันทร์เก่งมากค่ะ มีพระจันทร์นอนหลับอยู่ด้านบน เพื่อนของพระจันทร์ก็คือดวงดาว คุณครูจะวาดดาวให้เต็มท้องฟ้าเลยนะ มีดาวด้วยค่ะ สวยหรือยังคะ เอ๊ะ คุณครูว่าคุณอยากเติมโคมลอย โคมลอยที่ลอยอยู่บนฟ้านะคะ เติมให้เขาด้วยนะ เด็กๆสามารถต่อเติมได้ตามจินตนาการเลยนะ เด็กๆอาจจะวาดคน คุณพ่อคุณแม่ไปลอยกระทงก็ได้นะคะ นี่เลยกระทงแสนสวยของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ มีทั้งหมด3ใบด้วยกันค่ะ มีปลา3ตัวด้วย คราวนี้เรามาถึงการระบายสีกันแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะระบายสีให้เด็กๆชมกันนะ ระบายสีภาพกระทงแสนสวย พร้อมแล้วเราเตรียมสีไม้มาแล้วใช่ไหมคะ เริ่มเลยค่ะ คุณครูเอ็มใช้สีไม้ สีเขียวเข้มนะคะ ทำเป็นขอบของกระทง เพราะว่ากระทงของคุณครูเอ็มเป็นกระทงใบตองค่ะเด็กๆ เพื่อจะได้รักษาธรรมชาตินะคะ ข้างในเป็นสีเขียวอ่อนด้วย ระบายอย่าให้เห็นสีขาวเลยนะคะเด็กๆคะ จากนั้นคุณครูเอ็มก็จะระบาย ขอบ กลีบของกระทงนะคะ เป็นใบตองสีเขียวแบบนี้เลย สีเขียวเข้มอยู่ด้านนอก และเดี๋ยวคุณครูเอ็มจะสีเขียวอ่อนอยู่ด้านในค่ะ เวลาที่เด็กระบายนะลูก เด็กๆกดให้เข้มๆนะคะ ตั้งใจระบายไม่ต้องรีบนะคะ เทียนของคุณครูค่ะเป็นสีเหลือง จากนั้นมีไฟด้วยค่ะ เป็นสีแดง แล้วก็ธูปเป็นสีส้มค่ะ เด็กๆอยากระบายสีอะไรเด็กๆตามใจตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะลูกนะ อาจจะไม่ต้องตามคุณครูเอ็มหมดเลยนะคะ ไม่ต้องตามคุณครูเอ็มก็ได้นะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย คุณ Kru MM ระบายสี ฐานของกระทงด้วยสีเขียว แล้วก็ดอกไม้ด้วยสีอะไรคะเด็กๆ สีชมพูค่ะ ดอกไม้ของคุณ Kru MM ค่ะ สีชมพูสวยงามมากเลยกระทงใบนี้ มีเกสรด้านในด้วยนะ ด้วยสีเหลือง จากนั้นกลีบของกระทงใบตองก็จะเป็นสีเขียว นี่นะคะเด็กๆคะ ระบายเรื่อยๆเลย ต่อไปค่ะ เป็นอะไรคะ เทียน เทียนเสร็จแล้วเป็น ไฟ จากนั้นคุณระบายธูปค่ะด้วยสีส้ม ใบสุดท้ายแล้วใบที่3นะคะ คุณ Kru MM ก็จะระบายด้วยสีเขียวเหมือนเดิมเลย เพราะว่ากระทงของคุณ Kru MM เป็นกระทงใบตองรักธรรมชาติค่ะ อ้าว กลีบของกระทงอันนี้เป็นสีส้มดีกว่า เปลี่ยนบ้างค่ะ เป็นใบไม้ที่เป็นสีส้มบ้างเนาะ อ้าว อาจจะใช้ใบไม้ชนิดอื่นๆมาทำเป็นกลีบของกระทงก็ได้นะคะ เด็กๆค่ะ นี่เลยด้านในเป็นสีชมพูค่ะ ต่อไปเทียนนะคะ เสร็จแล้วเป็นธูปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กระทงของคุณ Kru MM 3ใบ จากนั้นคุณ Kru MM จะระบาย พื้นน้ำแล้วนะ คุณ Kru MM ใช้สีน้ำเงินค่ะ ตัดเป็นเส้นขอบก่อนนะคะ เป็นพื้นสี เป็นน้ำของเรานะคะ จากนั้นใช้สีฟ้าค่ะ ระบายเลย นะคะ ระบายเป็นสีฟ้าให้เป็น น้ำแม่น้ำลำคลองของเราเลยค่ะ เวลาเด็กๆทำนะ เด็กๆตั้งใจนะลูกนะ มือของเด็กๆจะได้แข็งแรง มีความคิดและจินตนาการที่ดีด้วย เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณ Kru MM จะใช้สีฟ้าอีกนิดนึงนะ ระบายทับลงไปค่ะ น้ำของคุณ Kru MM จะได้สวยๆนิดนึง จากนั้นคุณ Kru MM จะมาระบายปลาน้อยกันดีกว่าค่ะ ปลาน้อยตัวแรกของคุณ Kru MM เป็นสีม่วง แต่เด็กๆอยากระบายสีอะไรเด็กๆตามใจเด็กๆเลยนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย ตัวที่2ค่ะ สีส้มค่ะ อาจจะเปลี่ยนสีได้ด้วยนะลูกนะ ต่อไปค่ะ ตัวที่3สีเหลืองค่ะ นี่เลยกดเข้มๆนะคะเด็กๆเรามาระบายด้านบนบ้างเป็นพระจันทร์ พระจันทร์สีอะไรดีนะ สีเหลืองดีกว่า สีเหลืองเลยค่ะ พระจันทร์สุกสกาวอยู่บนท้องฟ้า มีดาวเป็นเพื่อนด้วย ดาวก็เป็นสีเหลืองเช่นกันใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ เอ๊ะ โคมไฟโคมลอยของคุณ Kru MM ระบายด้วยสีส้มดีกว่า สองอันเลยค่ะ มีควันของธูปด้วย เติมฟองอากาศให้กับปลาน้อยหน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะผลงานของคุณ Kru MM ค่ะ กระทงน้อยแสนสวยของคุณ Kru MM มี3ใบด้วยกันนะคะ เด็กๆสามารถไปต่อเติมตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ เด็กๆอยากใช้สีอะไร อยากทำอย่างไรต่อเติมเป็นรูปอะไรตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ เสร็จแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ เด็กๆคนเก่งของคุณ Kru MM ทำได้กันหรือเปล่าเอ่ยเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งภาพสวยๆมาฝากคุณครูประจำชั้นนะคะ แล้วเมื่อทำเสร็จแล้ว อย่าลืมเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย แล้วล้างมือให้สะอาดนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณ Kru MM ขอให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ และเป็นเด็กดีของทุกๆคนนะคะ ช่วยกันรักษาสืบสานประเพณีไทย ให้คงอยู่สืบต่อไปด้วยค่ะ วันนี้นะคะหมดเวลาแล้ว คุณ Kru MM ต้องขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย